จงกล่าวแก่ชาวบ้านทั้งสิ้น และแก่บรรดาปุโรหิตว่า เมื่อเจ้าทั้งหลายอดอาหารและไว้ทุกข์ในเดือนที่ห้า และในเดือนที่เจ็ด ตั้งเจ็ดสิบปีนั้น เจ้าได้อดอาหาร เพื่อเรา คือเราเองหรือพี่น้องครับพระเจ้าถามคำถาม อย่างนี้กับคน ยิวที่มาจากบาบิโลนและ อพยพกลับมายังประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองแล้วคือที่กรุงเยรูซาเล็ม คนยิวที่มาจากเมืองบาบิโลน เคยอดอาหารเป็นประจำคือในเดือนที่ห้าและเดือนที่เจ็ด เพื่ออะไรครับเพื่อระลึกถึงวันที่เยรูซาเล็มถูกทำลาย ตอนที่เขาอยู่ที่บาบิโลนดังนั้นเมื่อเขาอยู่ที่บาบิโลน ก่อนเดือนที่ห้าเดือนที่เจ็ดเขาก็จะอดอาหารกันเพื่อวัตถุประสงค์คือจำว่าพวกกรุงเยรูซาเล็มนั้นได้ถูกทำลายไปแล้ว แต่ตอนนี้พวกคนยิวเหล่านั้นต่างได้อพยพ กลับมาอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มแล้ว เขาจึงถามปุโรหิตว่าพวกเขาควรจะอดอาหารเหมือนเดิมต่อไปหรือไม่ คำตอบของพระเจ้าก็คือ การอดอาหารของชาวยิวเหล่านี้ที่ผ่านมา เป็นเพียงรูปแบบของพิธีกรรมภายนอก ที่ทำเพื่อตัวเองจะได้รับความสนใจจากพระเจ้า เขาต้องการให้พระเจ้าสนใจเขา เขาต้องการให้พระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเขาบางอย่างเขาจึงถืออด เพื่อจะเรียกร้องความสนใจจากพระเจ้า แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้พวกเขา ได้รับความสนใจจากพระเจ้า ไม่ใช่ การดำเนินชีวิต ที่ไม่ดีดำเนินชีวิตอยู่ในบาปตามใจเนื้อหนัง และเมื่อถึงเวลา ที่ต้องการให้พระเจ้าสนใจ เมื่อถึงเวลาที่ต้องการให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเมื่อถึงเวลาที่ต้องการให้พระเจ้าช่วยก็จะอดอาหาร สิบห้าวันยี่สิบวันสี่สิบวัน อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าต้องการ แต่พระเจ้าต้องการ คนที่ดำเนินชีวิตที่ดี คนที่มีใจกรุณาต่อคนยากจนและต่อคนด้อยโอกาสดังปรากฏอยู่ในข้อสิบ คนที่ดำเนินชีวิตอย่างนั้นอย่างสม่ำเสมอ ดำเนินชีวิตหมายความว่าสม่ำเสมอ พระเจ้าจะฟังพวกเขา เมื่อพวกเขาดำเนินชีวิต ที่ดีอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่พวกเขาจะดำเนินชีวิตอย่างไรก็ได้ แต่เมื่อต้องการให้พระเจ้าฟังเมื่อให้พระเจ้าตอบเมื่อต้องการพระเจ้าช่วยก็จะมาอดอาหารตามพิธี ดังนั้นการอดอาหารปีละครั้งสองครั้งของคนอิสราเอล ไม่ได้ทำให้พระเจ้าสนใจเท่ากับการดำเนินชีวิต ที่ดีอย่างสม่ำเสมอ การอดอาหารจึงไม่ใช่เคล็ดลับที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยหรือพระเจ้าสนใจ ในความทุกข์ของเรา และจะมาช่วยกู้เรา ในขณะที่เราอาจจะมีท่าทีที่ไม่ถูกต้อง และไม่ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องชอบธรรมไม่มีความเมตตากรุณาต่อคนด้อยโอกาสหญิงม่ายและเด็กกำพร้า การอดอาหารแบบนั้นก็จะ ไม่ทำให้พระเจ้าสนพระทัยและพระเจ้าจะไม่ตอบคำอธิษฐาน พี่น้องครับ พระเจ้าจะฟังไม่ใช่เพราะว่าเราทำตามประเพณีทางศาสนาซึ่งปรากฏให้เห็นภายนอกคือการอดอาหาร แต่พระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานของเราเมื่อเรามีใจเมตตากรุณาต่อพี่น้องต่อคนด้อยโอกาสในสังคมเมื่อเราดำเนินชีวิตตามหลักการของพระเจ้า อย่างถูกต้องชอบธรรม นั่นแหละที่พระธรรมอิสยาห์บอกว่านี่คือการอดอาหารที่แท้จริงที่พระเจ้าต้องการ มันคือการอดอาหารโดยไม่ต้องอดอาหาร หมายความว่า เป็นการเรียกร้องความสนใจ ให้พระเจ้ามาฟัง คำอธิษฐานของเรา ให้พระเจ้ามาช่วยกู้เรา ด้วยการดำเนินชีวิตในความถูกต้องชอบธรรมมีเมตตากรุณาต่อคนด้อยโอกาสอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้อง อดอาหารไม่กินอาหารในช่วงเวลาหนึ่งเฉพาะเจาะจงเรียกว่าอดอาหารโดยไม่ต้องอดอาหาร ผมไม่ได้หมายความว่าคริสเตียนไม่ควรจะอดอาหารเพราะว่า พระเยซูก็สอนใช่ไหมครับในสมัยแรกพระองค์ก็พูดถึงนะครับคนยิวที่ได้อดอาหารนะครับแล้วก็ การอดอาหารเมื่อเราตั้งเวลาไว้ ตั้งวันไว้ที่อยากจะอดอาหารเพื่อจะแสวงหาพระเจ้าแสวงหาคำตอบจากพระองค์ก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าพี่น้องสนใจอยากจะทำก็ทำต่อไปก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรแต่ว่า คำตอบที่ได้มาจาก การอธิษฐานนั้นไม่ได้มาจากการที่เราอดอาหารเป็นการบังคับพระเจ้าให้ต้องฟังเราเป็นการที่เราทนทุกข์ทรมานทางกายนะเราหิวมากนะพระเจ้าต้องฟังเรานะเราหิวมาหลายสิบวันแล้วนะพระเจ้าต้องช่วยกู้ในปัญหาที่เรา อธิษฐานต่อพระองค์นะ ถ้าพระเจ้าไม่ช่วยกู้เราก็จะไม่พอใจนะเราก็จะโกรธพระเจ้านะ อันนี้การอดอาหารจะไม่ทำให้บังคับให้พระเจ้าต้องสนใจเราให้บังคับให้พระเจ้าต้องตอบคำอธิษฐานของเรา แต่สิ่งที่จะทำให้พระเจ้าสนใจคำอธิษฐานของเรา สิ่งที่ทำให้พระเจ้าตอบ คำอธิษฐานของเรา สิ่งที่ทำให้พระเจ้าช่วยกู้เราให้พ้นจากความยากลำบากคืออะไรครับ คือการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องชอบธรรมของเราแม้ไม่ต้องอดอาหารเลย คือการดำเนินชีวิตที่สนใจคนยากคนจนหญิงม่ายและเด็กกำพร้า คือการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า มีชีวิตที่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ ถ้าเป็นอย่างนี้แม้เราไม่ได้อดอาหารปีละหลายครั้ง พระเจ้าก็ฟังคำอธิษฐาน และพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเรา แต่ถ้าเราก็อดอาหารอธิษฐานด้วยตั้งใจปีละสิบวัน ปีละยี่สิบวัน และก็มีท่าทีที่ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าด้วยตลอดทั้งปี อันนี้ก็เป็นทั้งสองอย่างก็ดีหมดเลย คือท่าทีเราก็ถูกต้องในการเดินกับพระเจ้า ดำเนินชีวิตในความชอบธรรม สนใจความเดือดร้อนของคนด้อยโอกาส หญิงม่ายเด็กกำพร้า และ ตั้งใจว่าจะไม่ทานอาหารในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อจะแสวงหาพระเจ้า จะฟังเสียงของพระเจ้าในการตัดสินใจในบางประเด็นที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา อันนี้ก็ดีก็ทั้งอดอาหารด้วยในฝ่ายร่างกาย และทั้งอดอาหารในฝ่ายวิญญาณด้วยคือดำเนินชีวิตที่ดี สนใจคนยากจน หญิงม่าย เด็กกำพร้า คนด้อยโอกาส ดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์ถูกต้องชอบธรรม เมื่อเป็นอย่างนั้นการอดอาหารของเราก็จะได้รับคำตอบจากพระเจ้า ดังนั้นสิ่งที่พูดถึงวันนี้ จึงไม่ได้พูดถึงการอดอาหารฝ่ายกายภาพ คือตั้งใจว่าจะไม่กินอาหารในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง ไม่กินทั้งวัน ไม่กินสามวัน ไม่กินเจ็ดวัน นั่นไม่ได้เป็นการพูดถึงการอดอาหารแบบนั้น แต่กำลังพูดถึงการอดอาหารอีกแบบหนึ่ง คืออดอาหารฝ่ายวิญญาณ เมื่อกี้นี้พูดถึงอดอาหารฝ่ายร่างกาย ไม่กินข้าว ไม่กินอาหารในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ตอนนี้พูดถึงอดอาหารฝ่ายวิญญาณคือการดำเนินชีวิตที่ดี การสนใจความเดือดร้อนของคนด้อยโอกาส ของหญิงม่าย ของเด็กกำพร้า การดำเนินชีวิตในความถูกต้องชอบธรรมไม่ทำความบาป นี่เรียกว่าอดอาหารฝ่ายวิญญาณ และถ้าการอดอาหารฝ่ายร่างกายไปพร้อมๆกับการอดอาหารในฝ่ายวิญญาณ ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานของเรา พระเจ้าจะยื่นพระหัตถ์ของพระองค์มาช่วยกู้คนบางคนให้หลุดพ้นจากปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงิน ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ หรือปัญหาในเรื่องใดๆก็ตาม อาเมนไหมครับ ให้เรา มีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่สอนเราให้มีท่าทีที่ถูกต้องในการอดอาหาร ซึ่งไม่ใช่เป็นการบีบบังคับให้พระเจ้าต้องฟังเรา ไม่ใช่เป็นการบังคับให้พระเจ้าต้องตอบคำอธิษฐานของเรา พระเจ้ายังคงมีสิทธิอำนาจและพระองค์สามารถจะตอบหรือไม่ตอบเราก็ได้ และเราไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธพระองค์เมื่อพระเจ้าไม่ได้มาช่วยเราแม้นว่าเราจะอดอาหารแล้ว แต่ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าการอดอาหารที่แท้จริงนั้นเป็นการอดอาหารฝ่ายวิญญาณ เป็นการที่เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในความถูกต้องในความชอบธรรม เป็นการที่เรามีใจเมตตากรุณาต่อคนด้อยโอกาสหญิงม่ายและเด็กกำพร้า เมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างนั้น ทุกครั้งที่เราอธิษฐาน พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเรา นี่คือ อดอาหารโดยไม่ได้อดอาหาร สรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายมีปัญหาสุขภาพ พระคัมภีร์ในลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองบอกไว้ว่า เรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเรา พี่น้องครับ เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเรา เมื่อเราออกคำสั่งมันก็ต้องเชื่อฟังเรา เห็นไหมครับ เราจะออกคำสั่งด้วยกัน ให้คนที่ไม่สบายอยู่ตอนนี้ได้รับการรักษาให้หายด้วย คำสั่งนี้ของพวกเรา ถ้าพี่น้องเชื่อในสิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปนี้ ท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในทุกร่างกายที่กำลังฟังมานาจานใหญ่อยู่ในขณะนี้ และจึงขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บจงออกไปจากทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน ขยับตัวทำสิ่งต่างๆที่ทำไม่ได้มาก่อน ถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเรา ซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้ว ท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ ฟังคำเทศนา ฟังคำสอน ฟังคำพยานชีวิต และเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับ ท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานจะทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามัวเศร้าตรมอย่ามัวชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อา
เมน อาเมน อาเมน พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข